ทนายเชื่อมจิตสั่งเล่นงานพี่หนุ่มกรรชัยอีกแล้ว ฟ้องพี่กรรชัยอีกหนึ่งคดีฐานไม่ยอมลบภาพอาจารย์นายไนท์ มนุษย์เราทำผิดคิดว่าตัวเองเก่งเพราะขาดสิแต่ที่เห็นว่าอำนาจเงิน ทำให้พระศาสนาขาดคนทำงานเพราะมีคนหาเงินที่วัดยึดติดกับเงินมากไป พระบางคนเขาไม่ยึดติดก็รู้ตื่นตามพระที่พระวังเขาจะไม่ยึดติดอะไรเลยเพราะรู้จักว่าพอ อ้างตนเป็นถึงอนาคามีแต่ไม่มีความสำรวมทั้งกายวาจาใจ ขอให้ช่วยจัดการขบวนการลวงโลกให้สำเร็จที่เธอแผ่นดินไทยเราจะได้สูงขึ้น สุดเบื่อเต็มทีกับลัทธิเชื่อมจิตนี้เพราะจากที่เห็นหลักฐานหนึ่งร้อยแปดของลัทธิเชื่อมจิตนี้ มติเป็นเอกฉันท์ได้แล้วในตอนนี้คงต้องรอการเคลื่อนไหวอีกครั้งว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ วันนี้ชื่นใจนะสำนักพุทธกับท่านทนายกระดูกเหล็ก คุณต้นอ้อและท่านอื่นๆรวมตัวช่วยกันสมัครคีกันขออำนวยพรให้ประสบผลสำเร็จ เรื่องนี้ต้องแจ้งความเอาผิดนางหัวหน้ากับนายรองหัวหน้าของนายไนด้วย เพราะนายไนก็ทำตามที่นางหัวหน้าบอกนั้นและนายไนจะรู้อะไรผิดอะไรถูกเลย นายไนคนนี้ถูกบอกมาแบบผิดๆจากคนเป็นนางหัวหน้าและนายรองหัวหน้าเชื่อมจิต รีบดำเนินการกับเชื่อมจิตชาวไทยทุกท่านคงไม่มีใครสบายใจอย่างแน่นอน นอ มีวิธีพิสูจน์ความวิเศษของนายไนแต่ละที่เชื่อมจิตนี้ไม่กล้าที่จะส่งเสริมให้นายในวิเศษ ในทางที่ถูก หากนายไนมีพลังวิเศษจริงรู้ธรรมจำจริงญาติธรรมควรส่งเสริมให้นายไนมาทดสอบนักทำตามกระบวนการดูสิ หากเขาทำได้ประชาชนเขาก็ไม่สงสัย ถ้านายไนทำได้ทั้งที่ไม่เคยเรียนคงวิเศษจริงๆแต่นางหัวหน้าต้องยอมให้พิสูจน์ นี่แหละทนายกระดูกเหล็กที่ประชาชนต้องการรู้ผิดรู้ถูกรู้ขอโทษถึงแม้ทนายจะกลับคำ แต่เป็นการกลับคำที่น่าให้อภัยและน่ายกย่องทนายกระดูกเหล็กมีดีจะมีชัยไปกว่าครึ่งแล้ว ไม่แน่ใจนะว่าตัวนางหัวหน้าจะยอมอยู่ในกฎหมายบ้านเมืองหรือเปล่า เพราะเขาคิดว่าเขาเป็นผู้วิเศษไปแล้วทุกสิ่งที่ทำถูกหมดไม่ผิด อยากเห็นจริงๆว่าจะทำอะไรกับตัวนางหัวหน้าได้จริงๆนะเพราะรู้สึกกับคำกล่าวอ้างนายนายให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้สิ ขอตรวจเอกสารราชการเองบ้างละพูดยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยแต่นางหัวหน้าอยากทำให้เป็นผู้มีพลังวิเศษ เราคนไทยยุคท่านเชื่อมั่นใหญ่ฝีมือทนายกระดูกเหล็กอยู่แล้วกลุ่มเชื่อจิตนี้ ต้องเจอกับคนแบบพี่กรรชัยทนายอนันต์แบบต้นอ้อนี้ถูกแล้ว ต้องเจอกับคนแบบพี่แพรรีอย่างนี้ถึงจะเอาอยู่ไม่อย่างนั้นพูดไม่ทันหรอก ชาวไทย ทั้งประเทศขอฝากความหวังไว้กับพี่กรรชัยและทนายอนันต์กับคุณต้นอ้อและรวมถึงทีมงานทุกๆท่านด้วย ท่านทำเพื่อศาสนาและประเทศชาติจะได้อยู่กับเราไปนานๆไม่อย่างนั้นคงพังแน่ ยิ่งปล่อยให้ทำแบบนี้ศาสนาก็ยิ่งเละแน่นอน ต้องจัดการปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้วนะ ถ้ากลุ่มเชื่อมจิตนี้โตขึ้นคนเยอะขึ้นอย่างมากคนไทย ในศาสนาพุทธจริงๆจะลืมเลือนคำสอนพระศาสนาอย่างแท้จริง และยังดันทุรังพูดไปตลอดเราคนไทย รับไม่ได้จริงๆ กลุ่มเชื่อมจิตความสับสนให้คนไทย ช่วยจัดการให้จบด้วยเพื่อพุทธศาสนาของคนไทย แท้ๆของทุกคน กลุ่มเชื่อมจิตเขาเอานายไนท์และกฎหมายมาอ้างนี่แหละจึงได้แต่ดูและฟัง คือไม่อยากจะเชื่อที่คนเราบอกเป็นนักปฏิบัติแต่กลับถูกทำให้เชื่อและเข้าไปกราบไปไหว้ได้ แล้วบอกว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมที่ดีกลับไปพิจารณาตัวตนเสียใหม่ เข้าใจคนที่เข้าไปกราบไปไหว้นะว่าต้องการหาที่พึ่งทางใจแต่แบบนี้มันไม่ใช่แล้ว คุณคุณที่ไปกราบนายไนท์ต้องกลับมามองที่ตัวก่อนนะว่าสิ่งที่คุณทำนี้ถูกแล้วหรือยัง นางหัวหน้าเชื่อมจิตไม่เคยยอมใครยังสงสัยว่าถ้าขึ้นศาลจะขึ้นไปถึงเวลาตัดสิน หรือไม่อยากเห็นเวลานั้นจริงๆ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ช่วยกันทนุบำรุงพระศาสนาปกป้องพระศาสนา รอลุ้นเวลาที่ต้องพิสูจน์วิธีการเชื่อมจิตให้ศาลเชื่อว่าเชื่อมจิตได้จริงนับวันยิ่งเกินเลยไปแล้วจริงๆ สำนักพุทธบอกออกมาช้าเพราะเก็บหลักฐานอยู่ แล้วก็ปล่อยให้คนเขาพูดแล้วไม่ออกมาบอกอะไรเลยนะปล่อยให้คนไทยรอเฉยอยู่ได้พระเอกจริงๆ พระเอกเพิ่งตื่นมาช้าไปหน่อยแต่สิ่งที่เกิดทำให้ศาสนามัวหมองช้าเพราะกลั่นกรองเป็นอย่างดี ไม่งั้นมันจะย้อนเขาตัวนี้นะพระเอกมาแต่ช้าหน่อย เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขนาดนี้ทำไมเขาไม่ยอมถอยเลยเพื่ออะไรแค่เลิกทำแล้วทำมาหากินปกติชีวิตก็ไม่ได้ลำบากอะไรสังคมไม่ยอมรับขนาดนี้เขาจะเอาดึงดันไปทำไม พระไตรปิฎกก็อยู่กับตัวเองนั้นและพิจารณาธาตุขันธ์ของตัวเอง ปฏิบัติธรรมก็เกิดจากจิตใจของตัวเองจากธาตุขันธ์ดินน้ำลมไฟนั้นแหละ พระไตรปิฎกเกิดขึ้นหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว ขอให้จบไม่สิ้นสักทีลุ้นมาตั้งแต่แรกๆแล้ว ทแนะทางเชื่อมจิตทำขนาดนี้ยังเฉยยังชิวมิดหน้าศาสนาบ้านนี้เมืองถึงต่ำลงต่ำทุกที เพราะการปล่อยปละละเลยของหน่วยงานภาครัฐตอนนี้จะทำอะไรต่อไป อีกหน่อยพอทางตันไม่มีทางไปกับงานการป่วยกันยกบ้าน อาจจะฟังดูตลกแต่จากพฤติกรรมเชื่อว่าเกิดขึ้นได้ กลุ่มที่สรัก ทาทานายนายควรกลับมาลองใช้คิดดูใหม่ว่าอะไรจริงอะไรเท็จความคิดเขาให้มาเอาไว้คิด และพิจารณาข้อเท็จจริงหากจะเชื่ออะไรก็เชื่อได้ไม่ผิดแต่อย่าคำว่าเชื่อกลายเป็นงมงาย เขาไม่ยอมรับเขาว่าไม่โกงใครไม่โกหกใครและแอดมินทำงานฟรีไม่รับเงินสักบาท มีแต่เอาเงินตัวเองออกใช้จ่ายในงานแต่เป็นบุญมากทำงานให้กับเบื้องบนสวรรค์ชั้นฟ้า เบื้องลึกและจิตแท้ๆที่เคยเสแสร้งปิดบังจะถูกแสดงออกมาให้เห็นในคนที่เริ่มมีความกดดันหรือภาวะตรงข้าม คือความรักชอบและความหลงซึ่งแสดงให้เห็นถึงภูมิธรรมได้ว่าไม่ได้สูงส่งอะไร คงยังยึดติดกายใจเผลอๆมีมากกว่าคนทั่วไปอีกด้วย จงเชื่อมจิตให้ทุกสรรพสิ่งมาช่วยขอทักกล้าการันตีได้เลยว่าไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใดมาช่วยได้จะไม่พูดเยอะ นายในเชื่อมจิตหนักขึ้นทุกวันขาดความน่ารักไม่มีมารยาทจะรอดูผลของการกระทำว่าคนแบบนี้จะได้รับผลกรรมอะไรบ้างขาดจิตใต้สำนึกที่ดีหมด นั่นแหละคือการไร้สาระซึ่งโดนเชื่อมโยงมาจากคนใกล้ชิดในอยู่ขบวนการของเขา อันสัญญานั้นไม่เที่ยงไม่เที่ยงสังสังครังขานเรื่องราวไม่เที่ยงความเดือดเนื้อร้อนใจอารมณ์ทั้งหลายไม่เที่ยงตรง เขาล้วนมีอยู่ทั้งสองฝ่ายไม่ที่ใครถูกไม่มีใครผิดมีเพียงต่อ ห้างฝ่ายต่างลงสัญญา เชื่อมจิตเขาพยายามจะเป็นผู้มีพลังวิเศษแต่ว่าคนไทยในสังคมเขาไม่ยอมรับ ถ้าเชื่อมจิตทำตามอุดมการณ์หรือความต้องการใดๆของตนสำเร็จเป็นผู้วิเศษผลลัพธ์ที่ทุกคนบอกมาจะไม่เกิดขึ้น เชื่อมจิตเลือกทางที่ตนวางไว้และจะแพ้ไม่ได้เพราะมาอยู่ในจุดที่กลับตัวไม่ได้แล้ว ยังไงก็ต้องมีคนช่วยดูแลอยู่แล้วนั้นในเมื่อมาถึงจุดนั้นแล้ว ก็ต้องทำกันให้ดีที่สุดไหม อย่าเพิ่งไปห่วงอนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้นห่วงแต่ปัจจุบันจะลงเอยกันยังไงแค่นั้นก่อน ตอนแรกเราคนไทยทุกคนเห็นใจตอนหลังรู้สึกว่าอยากให้ได้รับผลกรรมที่ก่อขึ้นไว้แค่นี้ แต่ไปพูดถึงผู้ใหญ่เหมือนเขาเป็นน้องตัวเองเลยพูดไม่ไว้หน้าใครเลยดูน้องใบบุญเขาเป็นคนดี เขาพยายามบวชเพื่อตัดขาดทางโลกและเข้าสู่ทางธรรมแต่ทางนายไนท์นี่ไม่ศึกษาหลักธรรมไม่พออย่าง ไม่สนใจฟังเสียงใครทั้งนั้นนอกจากนางหัวหน้าใครเห็นต่างคือฟ้องหมดทุกคนไม่ฟังความเห็นใครแล้วยังไปพูดไปท้าทายอีก แน่ละว่าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันแต่เป็นนายไนท์ก็ควรใช้คำสุภาพกับคนอื่นๆไม่ใช่คำพูดที่เคยพูด จะมาอ้างว่าเป็นเทพไม่ได้หรอกถ้าเป็นเทพกลับมาเกิดจริงเขาจะรู้ว่าควรใช้คำพูดอย่างไรและพูดกับใครแบบไหน คนมีความคิดที่ดีมีความรู้การศึกษาผู้ที่มีปัญญาเขาไม่ใช้ถ้อยคำแบบที่นายไนท์ในการพูดถขงผู้อื่นหรอก แบบนี้ต้องออกมาพิสูจน์ให้เห็นประชาชนทั้งประเทศรอดูอยู่ ถ้าทำได้อย่างที่ออกมาพูดได้เราคนไทยจะกลับงามงามแต่ถ้าทำไม่ได้ขอให้หยุดสอนธรรมนะ เป็นเทพจริงหรือขนาดทนายเชื่อมจิตยังยอมรับเลยเก่งจริงเก่งจัง อ่านหนังสือได้แค่ไหนแล้วสามารถตีความหนังสือราชการได้ด้วยเก่งจริงๆเชื่อมจิตพูดอวยกันสนุกสนานเสียเวลาที่จะไปเรียนเพราะรู้ทุกอย่างแล้วจะเสียเงินค่าเรียนปะทำไมแพงก็แพงคนสอนก็คงรู้ไม่ได้เท่ากับตัวนายไนท์ เก็บเงินค่าเรียนไปสร้างสำนักหรือเติมเงินค่าเกมดีกว่าแอดมินจะได้ไม่ต้องไปร้องโวยวายอีก เชื่อมจิตและทนายจะดันเรื่องซูมให้ถูกให้ได้ยอดมนุษย์เลยนะใช้ตาการสแกนดูได้ ป่านนี้คงสแกนดูเรื่องที่เขาไปแจ้งความหมดแล้วกำมงงายมากไป สุดยอดขั้นเทพจริงๆยอมแล้วกับเชื่อมจิตนี้เก่งจริงเชื่อมจิตไปดูว่า ใครจะแพ้ใครจะชนะได้เลยโดยไม่ต้องรอศาลตัดสินก่อน ทั้งทนายแอดมิดสาวกไม่มีเหตุบังเอิญเหตุที่เขาเชื่อศรัทธาว่าเป็นจริงเป็นจัง เพราะเขาทำกรรมร่วมกันมามีวาสนาต่อกันเขาถึงได้มาเจอกันอีกและสร้างกรรมร่วมกันดี คำว่า กรรมมีทั้งกรรมดีกรรมไม่ดีคำว่าวาสนาก็มีทั้งวาสนาดีกุศล และวาสนาไม่ดีอกุศล อย่าแปลกใจอย่าสงสัยว่าทำไมเขาได้มาเจอกันและเชื่อศรัทธากันเอง ขาเรียกว่าศีลเสมอกันสติปัญญาก็เท่ากัน ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยศาสนาไม่ให้ใครนำมาหากินล้างเชื่อมจิตให้หมดไปจากศาสนา ขอบคุณสำนักพุทธที่ออกมาแจ้งความเพราะมีคลิปอีกมากมายเลย ต้องขอชื่นชมทุกๆท่านที่ได้ออกมาปกป้องคุ้มครอง ทุกๆท่านที่ได้ออกมารวมแรงร่วมใจขจัดขอให้ทุกๆท่านจงพบแต่ความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ดีใจมากๆที่ได้เห็นสิ่งเหล่านี้และสบายใจมากๆเลยเขาจะได้ทำให้คนเห็นผิดรู้ตัวว่าเองผิดรับยอมรับก็พอ